ครับสวัสดี นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมได้มา ตัดตัวนี้นะครับตัดตัวที่เป็นช่องนะครับตัวเป็นช่องมือเปิดนะตามที่ผมตีเส้นไว้ ครับ ตอนนี้นะครับผมได้เอาสว่านนะครับเจาะเป็นช่อง อย่างนี้ก่อนนะครับ เจาะสไลด์รูอะไรให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยจะเอาใบเลื่อยลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งอย่างนี้ ต้องเจาะให้ครบ4มุมครับ แล้วค่อยใบเลื่อยตัดนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็จะ เป็นตัวนี้ ช่องนี้นะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นส่วนของฝาท้ายนะครับ ครับเดี๋ยวผมขอเจาะก่อนแล้วกัน วันนี้แดดครับ เลยลงมา ค่ำหน่อยนะครับตอนนี้จะบ่ายสองบ่ายสามแล้ว มีเวลาแค่นี้ก็ต้องทำแค่นี้ครับ เจาะเอาแค่ลงใบเลื่อยได้นะครับ ไม่ได้เจาะเยอะ แค่ ให้มันลง จากนั้นก็ใบเลื่อยนะครับสอดลง ถ้ารูไหนมันลงไม่ได้ก็ต้องแทงใหม่นะครับ นี่มันเลื่อยง่ายนะครับแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตดึงเข้าง่ายอยู่ พอแล้ว เสร็จแล้วครับ นะครับ <coughs> เดี๋ยวไปให้ดู นี่ นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับส่วนที่มันยังไม่ตรงเดี๋ยวค่อยเอาตะไบแต่งอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมขอทำทั้งหมดก่อนดีกว่านะครับ แล้วค่อยมาว่ากันนะครับ ฝาท้ายอีกด้านนึงก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อยไว้อย่างนี้ทั้งหมดก่อนนะครับทั้งฝาข้างทั้งอะไรเลยแล้วก็ค่อยมาไล่ตะไบทีเดียว นะครับ นะครับตอนนี้ผมไปเจาะอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับเจาะช่องนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ทุกบานนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ตัวส่วนฝาท้าย เสร็จแล้ว เหลือ จากนี้ไปก็คือตะไบนะครับ ตะไบแต่งช่องนี้นะครับเพื่อจะให้ ตัวถ้วยมือเปิดตัวนี้ให้ลงตัวนี้ได้นะครับแต่ ยังติดอยู่ ไม่รู้ว่าตะไบผมเนี่ยมันจะตะไบได้ไหมเพราะมันละเอียดเกินนะครับ มันกลัวมันเข้าไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันตะไบไม่ได้ก็คงต้องเอาใบเลื่อยนะค่อยถาก เฉือนๆแบบถากๆอะไร เอาแบบให้มัน ให้คมไปเรื่อยมันกินเรานะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับแต่ตัวนี้มันยังไม่ลงนะครับ นี้ได้ง่ายหน่อยเพราะว่ามัน นะเพราะว่า ผมเลื่อยแบบ ไงนะเขาเรียก แบบเลื่อยเลาะเส้นได้ใกล้นะครับมันก็เลย ตะไบไม่เยอะเนี่ยตัวนี้ แหบแล้ว สนิทเลยนะครับ โอเคเอาตัวต่อไปเลย ต่อไปก็ทาบรองเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ไม่ได้ตะไบเลยครับลงได้พอดีเลย เก็บคมนิดหน่อย ได้ ครับ โอเค แผ่นนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้แผ่นสองข้างแล้ว แผ่นที่สองข้างตัวนี้ก็เหลือฝาท้าย เหลือตัวเป็นฝาท้าย ตัวนี้ ฝาท้ายน่าจะตะไบเยอะอยู่นะครับ ดูตรง ตอนนี้ต้องได้เอาใบเลื่อยมาเฉือนช่วยนะตะไบ กินไม่ไหว โอเค ได้แล้ว โอ้ตาย ดูเหงื่อครับ ตอนนี้อากาศร้อน เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง โอ้โห เยอะอีกแล้วครับ ไปเรื่อยๆแล้ว โอเค ครับ ตอนนี้ ก็ได้เจาะช่อง ตัวเบ้ามือดึง ฝาข้างแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับ ได้เจาะเสร็จหมดแล้วนะครับทั้งตัวฝาข้างด้วยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ พ่นสีด้านในนะครับ ก็เป็นสีสเปรย์ดำด้านนี้แหละนะครับ พ่นด้านใน โอ้ย ร้อน ทันหรือเปล่า ต้องรีบทำนะครับ โอเค เดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปเลย ครับตอนนี้ นี่ ก็ได้พ่นสี ตัวที่เป็นตัวฝาท้ายนะครับแผงข้าง ได้อันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งยังไม่พ่นนะครับสีสเปรย์หมดแล้วครับ หมดไป2ป๋องแล้ว ได้2แผงเองนะครับ นี่ก็จะ ตัวนี้ ก็จะมาเช็ดคราบเช็ดอะไรรอ เดี๋ยวขึ้นไปดูบนห้องก่อนว่ามันยังพอมีเหลือไหม โอเค พอเย็นมานะครับฝนก็เริ่มมืดมาแล้ว ฟ้ามืดมาอีกแล้ว ครับวันนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเพราะมืดแล้วนะครับผมเพิ่งเก็บของเสร็จเลยนะครับฝนอะไรก็มืดมาแล้วด้วยนะครับ เก็บขึ้นไปบนรถหมดแล้ว นะครับ แต่ว่าสีถ้ามันแห้ง เนี่ย เล็บขูดไม่ออกเลยนะครับ แข็งใช้ได้อยู่นะครับแต่ตัวนี้ขูดไม่ได้เลยนะครับร่อนเลยเพราะว่ายังแห้งไม่ดี โอเค ก็ไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้นะ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมครับสวัสดีครับ